อ่ะความความฮอตของคู่เราก็คือยังไม่หยุดเลยแม้ซีรีส์แบบ
อ่ะค่ะ ซีรีส์จบไปแล้วแต่ว่ากระแสยังดีอยู่ได้ไปเช็คบ้างไหม
จะเดินทางไปแล้ว
อะไรนะครับ
บอกว่าซีรีส์จบ
กระแสยังดีอยู
ซีรีส์เราจบไปแล้วแต่กระแส
ไปแล้วกระแสยังดีอยู่ได้ไป่เช็ค
อ๋อ
ยังดีอยู่
ไหม
ก็ มันก็เพิ่งผ่านมาไม่นานเองครับ ผมก็รู้สึกว่า
ไม่ถึงอาทิตย์เองนะ
ใช่ครับก็
Final อีพี ครับใช่ แล้วก็
ยังร้อนร้อนแรงกันอยู่ก็ดีใจครับ เพราะว่าเราเองก็ไปต่อในเรื่องของซีรีส์เรื่องต่อไปแล้วครับ เพิ่งมีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปมา ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้เราเล่นเพิ่ม อะไรหลาย ๆ อย่างให้เราปรับในฐานะนักแสดง character ที่น่าสนใจรวมถึง story ที่มันเอ่อ Only Friends มันจะก็จะแบบมีความ
อาจจะมีความโตขึ้นด้วยอาจจะ real ขึ้นทุกอย่างครับ
โตขึ้น เอ่อ มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นนะครับ
มีช่วงที่คิดถึงไหมคะผ่านมาหนึ่งคืนแล้วสัปดาห์นี้แบบ
อืม
ซีรีส์เราจบไปแล้วอะเนาะมีแฟนๆแบบ
อ๋อ
ทักมาว่าเอ้ยคิดถึง
เออ ผมเจอเขาทุกวันผมไม่ได้คิดถึงนะพี่ เออแต่ถ้าเรื่องซีรีส์ก็แน่นอนครับ หมายถึงว่าเราเข้าไปดูใน X เราก็เห็นถึงคนเอ่อแฟนแฟนคลับเขาก็แท็กมา เราก็รู้สึกว่าเออก็ดีใจที่เขาแบบเอ้ยมันเป็นเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกแบบ อิ่มเอมใจ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็มีความหมายสำหรับเรามากๆอะครับ ก็ดีใจครับ
แต่คนไปดูย้อนหลังเยอะเหมือนกัน
อืมครับ
ซีรีส์เรา
ก็
ครับ
ภาคภูมิใจแค่ไหน
ถ้าคิดถึงกันก็ดูได้ตลอดครับ
ก็ภาคภูมิแน่นอนครับเราตั้งใจทำงานกันมากรวมถึงเรื่องเอ่อไม่ใช่แค่เราแต่ว่าทีมงานทุกคนที่ อาจจะไม่ได้คือเราสองคนน่ะได้เครดิตอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นนักแสดงแต่ว่าเบื้องหลังอะไรต่างๆพวกนี้ที่เขาทำงานกันที่ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเออเราก็ขอบคุณเขามากๆ เดี๋ยวก็เหมือนทีมงานเขาก็บอกเหมือนกันว่าจะมีไป เอ่อทานข้าวร้องคาราโอเกะกันก็เดี๋ยวรอครับ
<laughs> ก็มีเหมือนแบบทำไมอ่ะ
ไปสิไปสิ
ใช่ครับ
<laughs> ผมก็อยากอยากอยากเจอทีมงานเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็มันมันถ่ายเสร็จกันมาสักพักแล้วใช่ไหมครับก็ยังไม่ได้อาจจะยังไม่ได้เจอทีมงานพวกตากล้องพี่ๆทั้งหมดครับก็อยากกลับไปเจออยู่ครับ
เห็นบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าไปเวิร์กช็อปมาแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าซีซั่นแรกเขาก็ค่อนข้างเออเดือดอยู่นะเออ
เอ่อ
ก็ผมว่าเราเรา มันเอ่อเราจะมีทั้งหมดทั้งสามคู่ใช่ไหมครับแต่ละคู่เราก็อยากจะให้เคมีอะไรที่มันต่างกับคู่อื่นๆคู่นี้อาจจะเป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้แต่คู่เราก็ ก็จะเป็นอีกเคมีหนึ่งครับใช่ใช่
จะเป็นยังไงเนาะ ต้องรอติดตามชมครับผมเองก็ไม่อยากผมขออิฟไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าโดนเตือนมาว่าชอบ
แต่ว่าเราเราเราก็ยัง
spoil เอ่อแต่ก็ รู้สึกว่าแน่นอนว่ามันแตกต่างจากตัวมาร์คของตองใน My Golden Blood แน่นอนครับ
ก็คิดว่าคงไม่เห็นมาร์คในเวอร์ชันที่เป็นแบบแวมไพร์แบบ
ส่วนเรื่องธงสีอะไรเนี่ย ผมก็ขออิฟไว้ก่อนเหมือนกันเพราะว่าเราก็ ผมเองก็ยังไม่รู้แต่ผมเขาจะคิดว่าผมเป็น
อ๋อคุณจะทำสีด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ธงธงของตัว
อ๋อ
character เนี่ยมันจะมีธงเดี๋ยวนี้ก็จะให้ธงแดงธงเขียว ธงเหลืองอะไร
Pride flag
แบบเนี้ยฮะเออผมก็
red flag อะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะ unexpected ก็ได้นะ ผมอาจจะตอนนี้เขาคิดว่าผมเป็นเอ่อธงแดง ซึ่งผมก็อ่านบทแล้วก็อืม
จริงเหรอแต่ในซีรีส์เขาบอกว่าคุณมาผมเขียวมาก
อ๋อเรื่องต่อไปครับเพราะว่าผมผมเชื่อว่าเขาอยากจะเห็นผมในเอ่อทรงนั้นมากกว่า
อ๋ออ๋อเหรอ
หมายถึงว่าแบบอาจจะดูเป็นคนไม่ดีหน่อย เป็นแบดบอยหน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
Bad bad เหรอครับ
คือในเรื่องต่อไปคือ bad เลยเหรอคะมาทรงอย่าง bad เลยเหรอ
เออขออีกไว้ก่อนแล้วกัน
ถ้าอ่าถ้าที่เห็นในเทร trailer อาจจะดูนิดนิดนึงครับว่า
ขอใช่ขออีกไว้ก่อนแล้วกันเราอ่านบทกันหมดแล้วก็รอดูดีกว่าครับ รออีกแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าอ่านหมดแล้ว spoil นิดนึงได้ไหมว่าพออ่านไปแล้วอ่ะคนดูจะแบบว้าวแค่ไหนกับ part
คนดูจะว้าวแค่ไหนเหรอครับโหผมว่าเรื่องดราม่ามันเข้มข้นมาก
เออ
เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของเด็กเอ่อคณะศิลปกรรม มันเป็นละครเวทีอะครับ ซึ่งมันก็เกิดความยุ่งเหยิงอะไรมากมายเลย แล้วก็ความเครียดในการทำ thesis เลย หรือว่าเรื่อง relationship ของแต่ละคนเอ่ยมันก็มันอาจจะไม่ดูแบบว่า romance เหมือน My Golden Blood มันก็จะมีหนักไปทางดราม่าเลยครับ
ครับ
แต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าผมเชื่อว่าดราม่าเนี่ยมันมันก็ต้องมีแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ต้องมีความน่ารักสดใสของแต่ละคู่ออกมาครับ
แต่ก็ยังมีอยู่ครับ
มันก็จะได้เห็น relationship ในหลาย dynamic ของทั้งสามคู่ครับ
ในเรื่องเขาร้ายแค่ไหนคะไม่ถามไม่ถามจอแล้วถามกวินดีกว่า
โอ้ยผมผมว่า
เขาร้ายหรือเปล่าเออ
ไม่ร้ายก็ไม่ได้
เขา bad ไหมเขา bad ไหมในเรื่องเขา bad ไหม
เอาเป็นว่าถ้าเจอเจอตอนแรกก็ไม่ร้ายครับแบบเราเราก็ยัง ผมไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรได้มากเหมือนกันนะผม
จะ spoil แล้ว เก่งเหมือนกันนะเออนั่นๆเก็บไว้ก่อนเพราะอีกอีกสักพักเลยอะครับ ยังเดี๋ยวใกล้ใกล้จะเปิดกล้องแล้วเดี๋ยวเราก็เอ่อต้องผมก็ไม่อยากรีบ เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังคุยกันในเรื่องของเอ่อบทที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เพราะว่าตัวผู้กำกับพี่นินิวเองอ่ะเขาก็มีโอกาสให้เราแสดงความคิดเห็นหรือว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ
ใช่ อืม
add on ในตัว character นี้ครับเขาก็ให้โอกาสเราครับ
อืมเขาเปิดรับความคิดเห็นเสมอครับพี่นิว
จะเปิดกล้องพอคร่าวๆได้ไหมคะว่าเมื่อไหร่ยังไง
อืม
จะได้ดูปีนี้ไหม
พูดได้ปะ
คิดว่าได้ดูปีนี้ครับ คิดว่าได้ดูปีนี้ เพราะว่าทุกอย่างเอ่อตอนนี้บทเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็ read through กัน ผมเพิ่งไป fencing มาไปเวิร์กช็อปวันนี้ก็สนุกดีครับ
แฟนแฟนแฟนถามมาว่าจะไปแข่งบาสไหมครับอาทิตย์นี้
แฟนๆตรงไหนวะ
แฟนนิวขึ้นมาว่าจะไปแข่งบาสไหมฮะอาทิตย์นี้
อ๋อ
เวิร์กพอยต์ค่ะ
เวิร์กพอยต์ถามว่าจะไปแข่งมาจริงไหม
เวิร์กพอยต์ค่ะ
เอ่อเวิร์กพอยต์อาจอาจจะ
คะ
อืม
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่า
เออไม่
ไม่แน่ใจว่าไปหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ เราก็
เพราะตอนนี้
เรียกเรียกตัวใช้งานได้เสมอครับ
เอ่อเรามี
<laughs> พร้อมครับพร้อมลุยครับ
เมื่อวานก็เพิ่งมีเอ่อเมื่อวานก็ผมก็เชียร์อยู่ในจอก็โอ้โหเป็นสูสีมากครับตื่นเต้นมากแล้วก็แพ้ไปแต้มหนึ่งแต่ก็รู้สึกว่าภูมิใจกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเพราะทุกคนเต็มที่มาก น้องวินเนอร์ไม่ต้องร้องนะครับน้องทำเต็มที่แล้วที่ดูอยู่
เออ
เดี๋ยวพี่แก้แค้นให้ถ้าพี่มีโอกาสนะ
แต่พี่แต่พี่ไม่ไปนะ
แต่
ไปกอบ
แต่พี่หาคิวก่อน
ไม่
พี่ขอขอคุยกับผู้จัดการเพราะว่าช่วงนี้ก็รับงานเยอะนิดนึงครับ
ไปกอบ ไปกอบกู้สถานการณ์ไง
ใช่ครับหรือว่าจะไปแต่ว่าอาจจะแย่กว่าเดิม
จะ ก็ไม่ ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนนะครับก็
ครับเพราะว่าผมไปก็ไม่ได้แปลว่าจะการันตีว่าจะชนะครับ แต่ว่าการันตีความเต็มที่ครับ
เออ
โอเคนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
แป๊บนึงค่ะอย่าเพิ่งรีบเก็บเนาะ